น้องสุดาทิพย์เนี่ยอยู่จังหวัดอะไรเขียนไว้ไหมฮะท่านหมอ
อ่า
น้องสุดาทิพย์นี่มาจาก
สุสุภาทิพย์ดีเล็กเอ่ออยู่จังหวัดจันทบุรี
อ่าเป็นคนจันทบุรีนะ
จันทบุรีค่ะ
ค่ะโป่งน้ำร้อน
ครับยากจนก็บอกสวัสดีค่ะท่านผู้อุปการะที่เคารพอันนี้เขียนตอบกลับไปนะเป็นลายมือน้องนะฮะคุณผู้ชมนี่ดูลายมือนะฮะผมอ่านนะฮะ หนูได้รับตุ๊กตาใส่ดินสอหนึ่งอันการ์ดหนึ่งใบ หนูชอบมากเลยค่ะ ท่านสบายดีหรือเปล่าหนูและครอบครัวสบายดีค่ะหนูขอขอบคุณท่านมากนะคะ ที่สิ่งของของที่ส่งของขวัญมาให้หนูสงกรานต์ที่ผ่านมาท่านและครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนคะสนุกหรือเปล่า
อืมค่ะ
หนูเล่นสาดน้ำกับเพื่อนเพื่อความคลายร้อนค่ะสนุกมากเลยค่ะปิดเทอมแล้วหนูช่วยครอบครัวทำงานบ้านค่ะเช่นล้างจานหุงข้าวกวาดบ้านหนูใกล้จะเปิดเทอมแล้วเดือนหน้าก็จะเปิดเทอมหนูดีใจมากเลยค่ะหนูสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีและจะตั้งใจเรียนนะคะสุดท้ายนี้หนูขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะด้วยความเคารพนับถือเด็กหญิงสุดาทิพย์ดีเล็กนี่ครับเขียนมาเล่าให้ฟังว่ามันทำอะไรยังไงนะครับ
ค่ะ
แล้วส่งอย่างเงี้ยส่งไปที่ไหนบ้านผู้อุปการะหรือผ่านมูลนิธิฮะ
ต้องส่งผ่านมูลนิธิก่อนเพราะว่าเราเราต้อง
อ๋อ
เป็นตัวกลางคอยเชื่อมให้ค่ะ
ดูเป็นตัวกลางนะคะคอยเชื่อม
ค่ะ
อืมนี่ฮะ
แต่สมัยของน้องออนเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
อืม
เราเรามีความรู้สึกว่าสมัยที่น้องออนแรกๆเมื่อประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วค่ะ
ครับ ครับ
คือเรายังเป็นผู้อุปการะที่เป็นชาวต่างชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีทางมูลนิธิเนี่ยคอยช่วยเหลือในเรื่องของการ
อืม ประสาน
อืมค่ะ
ประสานงานแปล แล้วก็เราเขียนตอบเป็นภาษาไทย
อืม
ทางมูลนิธิก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้
เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเราเป็นคนไทยเราก็น่าจะช่วยเหลือกันเอง
อ๋อ ครับ
เพราะว่า
ค่ะ
อืม
ใครก็คงไม่ได้รักเราเท่าคนไทยด้วยกันเอง
ค่ะ
ใช่
แล้วก็
ครับ
หันมาช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมไทยด้วยกันค่ะ แล้วก็
ค่ะ
รู้สึกดีมากๆค่ะที่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่อยู่ในวงการบันเทิงนะคะพี่ๆนะคะก็ให้ให้การต้อนรับโดยการอุปการะน้องๆ
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนเขาจะส่งอย่างต่อเนื่องอย่างคุณเมธินีกิ่งยมนะคะ
ค่ะใช่
ก็แบบว่าส่งแบบอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม คุณเกตครับ
ใช่มี
ค่ะ
คุณกะละแมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เขาส่งต่ออย่างต่อเนื่องด้วย
ค่ะคุณกะละแมด้วยค่ะ
ค่ะ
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 คือมีมีมีน้ำใจนะ
อ่าเดี๋ยวเรามาฟัง
ค่ะ
ความรู้สึกจาก คุณคุณออนกันต่อรวมทั้งคุณเฉลิมศักดิ์ซึ่งเคยเป็นผู้รับและตอนนี้ก็เป็นผู้ให้ด้วยนะคะพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาคุยกันในส่วนนี้กันต่อค่ะ มาคุยกันต่อถึงการทำงานของมูลนิธิศุภนิมิตรแห่งประเทศไทยช่วยน้องๆผู้ยากไร้แล้วก็ช่วยในเรื่องของการพัฒนาชุมชนด้วยนะคะวันนี้เรามีผู้ที่เป็นผู้ที่เคยเป็นผู้รับและตอนนี้เป็นผู้ให้สองท่านคุณออนอนงก็ท่านมีประสบการณ์คุณเฉลิมศักดิ์ด้วยขออนุญาตเริ่มที่สุภาพสตรีเมื่อสักครู่ค้างเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
คุณคุณออนอนงนี่อยู่ที่ทางภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่
ชาอยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็คือได้รับโอกาสทางการศึกษาตั้งแต่เรียนประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะจนจบ
จังหวัด ค่ะ
อืม
มัธยมศึกษาปีที่หก
เห็นบอกเป็นชาวต่างชาติที่ที่ตอนนั้นมาดูแลอุปการะแล้วเวลาเขียนหนังสือหนังสือจดมงจดหมายแล้วโต้ตอบกัน
ใช่ ค่ะ ก็ เขียนเป็นภาษาไทยเลยค่ะแล้วก็ทางมูลนิธิเนี่ยจะให้เด็กไปพบปะกันแล้วก็พูดคุยกันเนี่ยโดยการที่หนึ่งคือเราจะต้องไป
ครับ
โบสถ์เพื่อที่จะไปศึกษาคริสตศาสนา
อืม
แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้คุยกับเจ้าหน้าที่ของศุภนิมิตด้วยว่า
ค่ะ
ครับ
เราต้องเขียนโต้ตอบจดหมายอะไรยังไงแล้วต้องเขียนอะไรบ้างแล้วก็ทางผู้อุปการะเนี่ยมีอะไรให้เราแบบ ไหมเป็นของขวัญอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้อุปการะก็จะให้ของขวัญอะไรเงี้ยแต่ละแต่ละช่วงเทศกาลอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืม อืม ช่วงช่วงนั้นน่ะนะ เอ่อเกณฑ์ที่ดูว่าคุณออนควรจะได้รับการดูแลเนี่ย เขาต้องมีเกณฑ์ถูกไหม เพราะว่าถ้าคนมีสตางค์บ้านมีเบนซ์อย่างเงี้ยก็คงไม่ให้หรอกนะฮะ
ค่ะ ค่ะคงไม่ได้ก็คือต้องบอกว่า
เกณฑ์นี้ต้องยังไงฮะ
เรียนดียากจนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเรียนดียากจนเอ่อไม่มีทรัพย์สินคล้ายๆแบบไม่มีที่นา
ไม่ได้มีฐานะมี
ผืนใหญ่ไม่มี
อืมค่ะ
ค่ะ
ฐานะรายได้ต่อปีต่อครัวเรือนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
เขามีเกณฑ์ดูคือลำบาก
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆ
ลำบากจริงๆ
ขาดโอกาสจริงๆ
ใช่ค่ะ
ของคุณออยสมัยนู้นเข้าเกณฑ์
เข้าเกณฑ์เลยค่ะ
แล้วพอดูแล้วเขา เอ่อ แล้ว แล้วรู้ได้ไงว่ามูลนิธิเขา เขาดูแลอย่างนี้ เราเข้าไปหาหรือมูลนิธิมาหาเรา
มูลนิธิไปที่โรงเรียนค่ะไปดูแล้วก็ไปสอบถามทางอาจารย์แล้วซึ่งอาจารย์เนี่ยก็จะส่งประวัติของเด็กที่แบบว่าเข้าข่ายว่าเออเนี่ยเด็กคนเนี้ยเรียนดีนะแต่ว่ายังยังขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษาก็
ครับ
อืมค่ะ
จะส่งให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบแล้วก็ตามไปสอบถามถามรายละเอียดที่บ้านอีก
อืม ครับ
ค่ะ
ทีนึงอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
คุณออนเคยคิดเล่นๆมาถ้าไม่มีมูลนิธิไม่มีผู้มาดูแลคุณออนตั้งแต่เด็กๆชีวิตเราจะจะเหมือนแบบนี้ไหม
อืม จะเป็นยังไง
ไม่น่าจะเป็นแบบนี้ค่ะเพราะว่าคือหนึ่งเนี่ยคือเราเนี่ยได้รับโอกาสทางการศึกษาคืออย่างน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
เราได้เบาแรงพ่อแม่อย่างพ่อน้องออนเนี่ยก็
อืม อืม
รับเหมาก่อสร้างคุณแม่ก็เป็นภารโรงเนี่ย
อืม
จะ
เหนื่อยอะ
จะมีแบบเงินเพื่อที่จะเจียดลูกแบบเจ็ดคนพี่น้องเรียนหนังสือหนังหาเนี่
อืมโอ้โหเรื่องใหญ่
โอ้เจ็ดคน
ยมันก็
มาก
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้รับโอกาสทางการศึกษาโดยที่
อืม
เป็นความโชคดีของเราและด้วยเป็นอาจจะแบบบุญภาวาสนาส่ง
อืม
ค่ะ
ทำให้เราได้ตรงนี้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องออมมีความรู้สึกว่าเมื่อเราได้รับโอกาสแบบนี้มาแล้วเนี่ยเราก็ควรจะตั้งใจเรียน
อืม อืม
แล้วก็ทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
อืม
คือนอกจากไม่เกเรเลยแล้วก็จะไปเรียนโดยที่แบบเราเรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นชาวต่างชาติตอนนั้นนะเขาเป็นชาวต่างชาตินะแต่เขาแบบเออยังมาสนับสนุนทางการศึกษาให้กับเราเรา
อืม
ค่ะ
ไม่ควรที่จะทำให้เขาผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อคุณชื่อคุณอะไร ชาติอะไร
เอ่อมีแคนาดาแล้วก็ออสเตรเลียค่ะใช่
อ๋อมีมีหลายคน
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าถ้าท่านนี้อาจจะไม่ไม่เอ่อ
เออค่ะ ไม่สามารถเออ
สะดวกก็อาจจะเปลี่ยนอีกท่านใช่ใช่
เขาต่อมีคนต่อได้นะครับ
อืมค่ะ
ทางมูลนิธิก็จะจะดูให้ค่ะ
คือเขาจะออกแบบระบบไว้ค่อนข้างดี
ค่ะ
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยจะมีคนสงสัยผมถามท่านผอนิดหนึ่งนะ ก่อนจะไปคุณเฉลิมศักดิ์บอกว่า อย่างสมมติคุณสุนทรีอยากดูแลน้องคนละห้าร้อยต่อเดือน ก็จะมีคนถามบอก เอ๊ะห้าร้อยต่อเดือน บางคนนะฮะ ใช้วันละห้าร้อยนะ
อืม
น้องเนี่ยห้าร้อยเดือนหนึ่งอยู่ได้ไง
จะจะทำ
ค่ะ
แต่มูลนิธิเขาออกแบบระบบดีประสบการณ์เขาเขาเยอะถูกไหมฮะห้าร้อยต่อเดือนระบบเราดูแลไงฮะ
ค่ะ
เราใช้วิธีแชร์หลายคนไหมหรือว่า
ค่ะใช่เราเอ่อเราจะเป็นโครงการนะคะในหนึ่งโครงการเนี่ยเราก็จะมีเด็กอาจจะถึง หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพัน คน
ครับ
เราก็เอาเงินที่เราได้รับการอุปการะเด็กเนี่ยเอ่อคนละห้าร้อยเนี่ยมารวมกัน
มากองไว้
มากรองกองเอาไว้
ครับ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่โครงการเนี่ยจะต้องทำแผนงานเข้ามาโดยการทำ
อืม
baseline ว่า ในพื้นที่นี้มีปัญหาอะไรและจะต้องแก้ไขด้วยวิธีอะไรก็ทำแผนออกมาเสร็จก็จะเป็น
อืม
ห้า ปี แล้วก็ทอนเป็น หนึ่ง ปี หนึ่ง ปี แล้วก็ส่งมาอนุมัตินั้น
อืม อืม
งบประมาณที่เราได้มาก็จะส่งเข้ามาตามแผน แต่ถ้าสมมุติว่างบประมาณไม่พอสำหรับแผนในปีนั้นๆ มูลนิธิก็จะหาเงินเข้ามาเสริม โดยไม่ได้
อืม
รบกวนผู้อุปการะนะคะ
ครับ
ค่ะ
โดยอาจจะเป็นเงินจากกล่องบริจาคก็ได้
อืม
หรือเป็นโครงการที่เราทำแล้วก็เสนอขอกับที่อื่น
ทำเพิ่มเข้าไป อืม
หรือบริษัทห้างร้าน
ค่ะ
หรือผู้ผู้ที่มีจิตเมตตา
ครับ คือพยายามหามาให้พอ
หาให้พอนะคะ
ในที่จะดูแลเด็กในโครงการนั้นๆใช่ไหม
ใช่ ค่ะค่ะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งแต่อย่างน้อยๆเนี่ย คือห้าร้อยของคุณมีความหมายต่อชีวิตของเด็ก
ค่ะ
เพราะเวลามารวมๆกันเนี่ยมันสำคัญ
ค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญคือมูลนิธิต้องบริหาร ภาษาชาวบ้านเขาเรียกบริหารทุกเม็ด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะห้าร้อยเนี่ยมันไม่ใช่ห้าร้อยเหรียญนะคุณ
ถูกค่ะ ค่ะ
อืมห้า
มันห้าร้อยบาท
ห้าร้อย
ร้อยบาทเท่านั้น
ท่านต้องบริหารทุกสตางค์ไม่ใช่ทุกบาทนะฮะ ทุกสตางค์คิดละเอียดยิบเพื่อที่
ค่ะ
ค่ะ
จะกระจายให้เด็กครบที่สุด ไม่พอก็ต้องไปหาเพิ่ม
ค่ะ
ฉะนั้นเบื้องหลังของผู้ให้รวมถึงผู้บริหารต้องทำกันเต็มร้อย
ค่ะ
ผมมาที่คุณเฉลิมศักดิ์ คุณเฉลิมศักดิ์เองเมื่อก่อนเป็นคนกรุงเทพ
ครับ กรุงเทพครับอยู่ที่ชุมชนบ่อนไก่ครับ
อยู่แถว
อืมก็เป็น
ฐานะที่บ้านนี่ร่ำรวยมี
ก็ขายของข้างถนน
ค่ะ
อืม
เป็นเด็กที่เอ่อนอนใต้รถเข็นมา
โอ้โหคือ
อืม
ครับ
จนนะนะจนใช่ไหมฮะ
เป็นแล้วก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง
ก็ก็
ลำบาก
ค่ะ
ปากกาตินทีป่ะครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ต้องสู้
เมื่อสักครู่เราบอกว่าบางทีอยู่ตามธุรกันดารอะไรไม่ใช่จริงๆในเมือง
ค่ะ ในเมืองก็มี
เราก็ดูแลเพราะว่าชุมชนบ่อนไก่ก็ค่อนข้างจะเสี่ยงเรื่อง
ก็มีปัญหาชุมชนค่อนข้างเยอะ
ปัญหาเรื่องทั้งอาชญากรรมหลากหลาย
เรื่องยาเสพติด
แล้วก็โอกาสที่เด็กจะเสียผู้เสียคน
เยอะครับ
มีโอกาสเยอะ
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่บอกว่านอคุณพ่อคุณแม่ก็ทำขายของหาเช้ากินข้ามวันนั่น
นอนใต้รถเข็น
ใช่ครับ
แหละ
ใต้รถเข็นนี่คือสมมติรถเข็นส้มตำเนี่ยแล้วเด็กนอนข้างใต้ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่เอ่อเป็นรถเข็นที่คุณพ่อผมประกอบเองอะใช้
เนี่ยเป็นรถเข็นขายของ
อืมค่ะ
เหล็กฉากมาประกอบ
อ๋อ
แล้วก็ข้างใต้ก็จะมีพื้นที่ให้เรานอน
ค่ะ
แล้วก็ซุกเข้าไป
อืม
แล้วก็ซุกไปใต้ใต้รถเข็น
ผมผมเห็นหลายเด็กแล้วนอนอย่างเงี้ย
ครับ
หลายเด็กแล้วพ่อแม่ไปไหนก็นอนอยู่งั้นนะฮะใช่ไหมฮะสภาพเป็นงั้น
ครับ
ตอนมูลนิธิเข้าไปดูแลอายุเท่าไหร่ฮะ
เออตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณประถมปสองหรือปสาม
คุณเฉลิมศักดิ์ อืม
ยังเด็กมากๆครับยังเด็กมากๆ
ครับ
มีพี่
ต้อง
เด็ก
ชายอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะมีสองเออเป็นมีสองคน
ต้อง พี่ชายคนหนึ่งครับพี่ชายพี่ชายก็ก็โตห่างกันประมาณปีครึ่ง
พี่ชายนี่ด้วยไหมได้รับการดูแลจากมูลนิธิใช่ไหมตั้งแต่ปสองจนถึง
ก็รับการดูแลด้วยครับ เอ่อจนพี่ชายผมเนี่ยจนจบเอ่อมหกแต่นั้นเขาได้ได้ทุน
มา
อืมไม่อยากจะบอกว่าตอนนี้เขาเป็นปริญญาเอกแล้วค่ะพี่ชายเขาอะ
พสวทไปเรียนต่อที่ จบปเอกแล้วครับ
โอ้โห
น่ะเห็นไหม
เป็นด็อกเตอร์แล้วครับ
การการดูแลให้ความช่วยเหลือแบบนี้สามารถทำให้ประเทศไทยได้ทรัพยากรมนุษย์ที่มีค่า
ค่ะ
คืนมา แล้วก็ช่วยเราอีกนะคะเพราะ
ค่ะ
อืม
ความรู้อย่างพี่ชายคุณก็สามารถมาดูแลพวกเราได้อีกหลากหลาย
ใช่ตอนนี้เป็นอาจารย์สอนที่เกษตรศาสตร์
อ่าเห็นไหม
อืมโอ้โห
อาจารย์ภาควิชาฟิสิกส์
ก็มา
นี่ฮะ
ครับ
แล้ว
ถ้าถ้าไม่มีมูลนิธิเราจะไม่มีด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อะไรนะฮะ
ค่ะ
เฉลิม
พี่ชายผม
คุณพี่
พล
ชื่อเฉลิมพลนะ
อ่า
ด็อกเตอร์เฉลิมพลนะฮะเป็นนัก
ใช่ครับ
แต่เราก็ไม่มีกรรมการผู้จัดการที่ชื่อว่าคุณเฉลิมศักดิ์ด้วยนะใช่ไหมคะ
วิชาการเก่งๆใช่
ตอนนี้ที่ทำงานอยู่ก็จบปริญญาโทเหมือนกัน
ครับ ใช่ ใช่ครับ
คุณเฉลิมศักดิ์ได้รับการดูแลถึงมหกเหมือนกัน
อืม
เอ่อผมจนจบปริญญาตรีเลยครับ
ถึง อ๋อจบปตรีเลย
จริงๆจริงๆทางทางทางศุภนิมิตไม่ได้ดูแลถึงปริญญาตรี
อืม
ปริญญาตรีที่จะเป็นเฉพาะเฉพาะรายที่ที่ทำเรื่องร้องเรียนเข้าไปนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตอนนั้นก็ติดปัญหาด้านการเงินนะครับแล้วก็โชคดีมากทางศุภนิมิตเนี่ย
อืม
ติดต่อทางดรพอลีอยู่ที่อยู่ที่ออสเตรเลีย
อืม ช่วยคือเขาหาวิธีช่วย
นะครับ ดรพอลีนี่คือตีเช็คมาให้เลยฮะ
โอ้โห
แล้วก็ฝากเงินเข้าบัญชีไว้แล้วใช้เพื่อการศึกษาโดยเฉพาะ
อืม นี่ครับคุณผู้ชมปัจจุบันทั้งสองท่านมีหน้าที่การงานที่โอ้โหตำแหน่งคุณเฉลิมศักดิ์นี่เป็นกรรมการผู้จัดการนะครับคุณออนงก็รู้อยู่ว่าชีวิตคนละเรื่องเลยในนี้โลกคนละใบ
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันเราคืนเหมือนกันดูแลเด็ก เป็นชุดเลยนะฮะ
คนออนหกคน
ดูทั้งหมด
หกคนค่ะ
หกคนส่งมากี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็ตั้งแต่เรียนอยู่ ปีสองค่ะ
อ๋อตัวเองเรียนมหาลัยก็ส่งแล้วเห
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะ
รอ
อืม
โอ้โหสมัยผมเรียนมหาลัยชีวิตผมยังไม่ได้ทำความดีขนาดนี้เลยนะเนี่ย
อยากขอเงินคุณแม่อยู่เลยนะ
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ปีสองแล้วล่าสุดเด็กที่เราส่งมาเป็นไง
ค่ะ เด็กที่สองคือได้รับปริญญาแล้วค่ะล่าสุดก็คือน้องได้รับปริญญาแล้ว
จบปริญญาตรีแล้วเหรอเขาเรียนคณะอะไรฮะเป็น
ใช่ค่ะ เขาเรียนเกี่ยวกับอ่าการท่องเที่ยวค่ะ
เป็นเด็กจังหวัด
อืม
อ่าอยู่
เหนืออีสานกลางใต้หรือ
อยู่ ภาคตะวันออกค่ะ
อ๋อทางระยองจันทร์อะไรแถวๆนี้แหละฮะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
จบปริญญาตรีแล้วปัจจุบันที่ส่งอยู่ระดับไหนกันนะ
ใช่ค่ะ อีกสอง ก็มีทั้งประถมด้วยแล้วก็มัธยมด้วยค่ะคละกันไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เด็กบางคนก็คือด้วยความจำเป็นของคุณพ่อคุณแม่อาจจะ
ความ
ค่ะ
ต้องย้ายถิ่นฐาน
อืม
ก็อาจจะไม่ได้รับการดูแลต่อเนื่อง
ค่ะ
ทางมูลนิธิก็จะเปลี่ยนคนให้ให้เราดูแลต่อไปอะไร
อืม อืม
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีน้อยรายที่แบบว่าอยู่กันแบบยาว
อืม
ค่ะ
ตลอดไปอย่าง
อืม
คุณคุณเฉลิมศักดิ์ก็ดูแลกี่กี่
เงี้ยค่ะ
สามคนครับสามคนครับก็ช่วง
น้องกี่น้องสามคนนะคะ คุณเฉลิมศักดิ์แอบให้ดิฉันดูนี่ก็จะมีรูปน้องๆใช่ไหมน้องที่คุณ
สามสี่ปีที่ผ่านมา <laughs> ใช่ครับ
โอ้
อันนี้เขาเป็นเรียกว่ารายงานประจำปี
ใช่ครับ
ใช่ไหมรายงานประจำปีก็จะมีอะไรบ้างคุณเฉลิมศักดิ์เล่าให้
ก็จะบอกว่าเด็กน้ำหนักเท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่
มีชื่อมีนามสกุลมีน้องอ่า
ชื่อนามสกุลใช่ครับชื่อเล่นนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเรียนได้เกรดดีแค่ไหน
บอกน้ำหนักเท่าไหร่คือแบบดูในเรื่องของสุข
เรียนอยู่ชั้นเรียนอยู่ชั้นอะไร
ใช่
อนามัยโภชนาการว่า
ครับ ครับ
วิชาที่
ครับ
ครบถ้วนหรือไม่
ชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าวิชาที่ชอบ
อ่า ค่ะ
อาชีพที่อยากจะเป็น
กีฬาที่ชอบ
เอ่อ
ดอกไม้ที่ชอบครอบครัวทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้น้องเขาจะติ๊กมาหรือว่า
น้องคติ๊กมาครับ
ติ๊กมาแล้วก็ที่คุณเฉลิมศักดิ์มาโชว์มากก็คือนี่สคส
ครับ สคสใช่ครับ
อ่าล่าสุดนี่อ่าอ่านให้ฟังนี่
อืมของน้องเขาเขียนตอบมานะ
น้องเขียนนาน
ใช่
เขียน
อ่า
ครับ
ว่า
เขียนว่า
เขียนว่าสวัสดีผู้อุปการะครับหนูขอให้คุณมีความสุขมากๆค่ะด้วยความเคารพนะครับเด็กหญิง
สวัสดีค่ะผู้ปาระ
อืม
อืม
จิราวัลย์ปาวุตโตครับ
โอ้ผม
ค่ะ
เด็กที่ผมเคยเจอด้วยฮะ
ถาม เออเหรอฮะ
เคยเจอมูลนิธิพามา
เราเคยเจอ
เราเราไปเจอได้ใช่ไหมเจอได้
เจอ
คือ
ใช่ไหม
มีมี
ได้ค่ะ
คือพอดีผม
ช่วงที่ที่เราเจอกับเด็กๆอะนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เจอ
อืม
ก็
อืม
ถามผมถามนิดหนึ่งนะในฐานะผู้ให้เนี่ย เวลาเห็นแววตาน้องอะ รู้สึกไงฮะ
เขาเขา
เห็นแววตาน้องเห็นตา
เขารู้สึก ดีใจแล้วเขารู้สึก
อืม
ขอบคุณนะเพราะจริงๆในในความรู้สึกนั้นเนี่ยเหมือนแบบเราก็เราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
อืม อืม
เวลาเราอ่านจดหมายหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนกับกระจกเงาสะท้อนนะว่าเราเคยเป็นแล้วเราเป็นคนให้
อืม อืม
พอเวลาเราจะไปพูดหรือว่าไปถ่ายทอดอะไรเงี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราเรามีความรู้สึกลึกๆแบบ
ค่ะ
ครับ
แบบเด็กพวก กลุ่มที่เราได้ดูแลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลุ่มนี้ ค่ะ
ครับ
แล้วก็คือที่ผ่านมาเนี่ยพอเรามาเป็นผู้ผู้ให้บ้างเนี่ยเราเห็นแล้วว่าการทำงานของมูลนิธิเป็นยังไงตอนที่เราได้รับเนี่ยเราไม่รู้เลยค่ะว่า
อืม
จะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงก็คง
ค่ะ
อืม
เป็นแบบองค์กรที่เขามีแบบว่าการการดูแลดีอะไรเงี้ย
ทั่ว ๆไป ครับ
แต่พอเรามาเป็นผู้อุปการะปุ๊บเนี่ยเราจะได้รับตารางรับสมุดรายงานว่าปีนี้เนี่ยมีทำกิจกรรมอะไรบ้างใช้เงินไปเท่าไหร่เรามีเงินเหลือเท่าไหร่เงินจะเอาไปทำอะไรต่อคือแบบเงิน
อืม อืม
ทุกสตางค์จริงๆอ่ะพี่
อืมเขาจะ report มา
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่เราจ่ายไปทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันเป็น
อืม อืม ไม่มีตกหล่นน่ะ
ผลใช่ไม่มีตกหล่นแล้วมันเป็นผลประโยชน์กับเยาวชนของเราจริงๆแล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ
เพื่อประเทศชาติของเราจริงๆค่ะ
คือผมขอเสริมนิดนึงคือตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยทางจะมีเจ้าหน้าที่ของทางศุภนิมิตมานะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็จะแปะบนกระดานให้เราลอก
ค่ะ
อืม
นะเด็กก็จะต้องลอกว่าเอ่อเขียนนู่นเขียนนี่ใช่ไหมฮะคือแบบเราก็คิดว่าเขียนทำไมเนาะทำไมเราต้องเขียนอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆก็คือเนื่องจากเราเป็นเด็กก็อยากจะให้เล่าเรื่องอุปการะรู้ว่าเรามีพัฒนาการอย่างไรนะครับนะซึ่งในความเป็นเด็กเองเราก็จะเห็นว่าตอนที่ทุกครั้งที่จะเปิดเทอมเนี่ยเราจะมีเสื้อผ้าใหม่ให้ใส่
อืม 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 ครับ ครับ อืม
เราจะไปวัดไซส์รองเท้า
อืม
ไปเลือกสีถุงเท้า
ครับ
แล้วก็ไปรับหนังสือนะครับนะซึ่งเราก็จะมองว่าเออเราก็จะดีใจก่อนที่ไปโรงเรียนนะแต่ว่าแต่ว่าเราเราก็ไม่ได้คิดอะไรคิดแบบเด็กๆอะครับว่าเออเราเราก็ได้ไปโรงเรียนเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันมันคือสิ่งหนึ่งที่ที่เราได้รับจากผู้อุปการะครับ
อืม อืม อืม
พอวันหนึ่งเรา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 ได้อุปการะเด็กเราก็จะเห็นว่าเออโอกาสนี้มันไปถึงเด็กจริงๆแล้วเด็กคนนั้นก็คือเรานึกออกไหมฮะแล้ว
อืม อืมมันสะท้อนเรา
มันสะท้อนเรามากๆครับอย่างที่คุณอนงพูด
ครับ ความรู้สึกในฐานะผู้รับก็อย่างหนึ่ง แต่เวลาให้เขาอะ อิ่มไหม ในใจในวิญญาณรู้สึกไง?